ว้าวว้าววันนี้นะคะ ทุกคนเจอกับมิ้น TikTok TV อีกแล้ว คลิปนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากจะทำให้ช่องของคุณเติบโตดีและเปิดค่าการมองเห็นนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปปฏิสัมพันธ์ใน TikTok นะคะ วันนี้ถ้าคุณเข้ามาใน TikTok แล้ว ไม่รู้จักคำว่าปฏิสัมพันธ์ แย่เลยนะคะ เพราะช่องคุณจะปิดการมองเห็นนะคะ เพราะว่าอย่างคลิปที่ผ่านมาเนี่ยที่คลิปที่ 5 ของเราเนี่ยจะเป็นคลิปของ กฎชุมชน ถ้าคุณทำผิดกฎชุมชนแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ TikTok เขาก็จะ ดองคุณไว้ถ้าเกิดคุณทำผิดกฎชุมชนบ่อยๆบ่อยๆ7ครั้งภายใน เวลาสั้นๆนะ7ครั้งภายในเวลา 90 วัน คุณจะโดนปิดไปเลยช่องคุณนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณโดนไปแล้วอาจจะคลิป 2 คลิป 3 คลิปที่คุณโดนไปแล้ว โดนปิดกั้นการมองเห็นหรือแนวทางช่องกับสิ่งที่คุณทำ คลิปของคุณสเปะสปะมั่วอยู่ วันนี้คุณหันมาทำตามแนวทางช่องตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 6 และคุณทำตามแบบนี้แล้ว รับรองค่ะคุณคลิปของคุณจะดีขึ้นแน่นอน อย่างแรกคือถ้าเกิดคุณอะ มาอยู่ใน TikTok คุณต้องทำวันละ 4 คลิป 4 คลิปในที่นี้ตั้งเวลาไว้เลยนะคะ 7:30 1 คลิปนะคะแล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่ง ประมาณ 11:30 ถึงเที่ยงครึ่ง 1 คลิป แล้วก็ประมาณ 5 ถึง 6 โมงเย็น 1 คลิป แล้วก็ 3 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มครึ่ง 1 คลิปนะ4คลิป แต่ถ้าใครขยันหน่อยก็อาจจะเป็นเที่ยงกลางคืนเนาะ5 ทุ่มครึ่งเงี้ย1คลิป 5 คลิปเลยก็ได้นะฮะเสร็จแล้วนะ่ะเวลาเราตั้งเวลาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นฉบับเร่งด่วนตามคอร์สนี้นะคะก็คือแปลว่าภายใน 5 วันนี้คุณอยากได้ 1,000 ผู้ติดตาม สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำคลิปให้เป็นแนวทางเดียวกันตามที่คุณมินพูดมาทั้งหมด ชื่อช่องแนวทางช่องทุกอย่างนะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องมาทำคลิปที่เป็นเนื้อหาสมมติว่าวันนี้คุณมินทำเกี่ยวกับสร้างตัวตนใน TikTok แปลว่าทุกคนต้องรู้เรื่องของรูปโปรไฟล์ชื่อช่องแนวทางช่อง คุณมินก็ทำเป็นคลิปคลิปคลิปลงมานะคะคุณดูแล้วคุณ get เลยคุณเข้าใจเนี่ยนะเสร็จแล้วคุณทำเนื้อหาประมาณนี้ ก่อนโพสต์คลิปทุกครั้ง ทุกครั้งเลยนะทุกคน ทุกครั้งให้ไปดูคลิปเพื่อนก่อน คลิปเพื่อนน่ะคุณดูได้ 15 คลิปคนเก่า 15 คลิปคนใหม่ ดูเสร็จแล้ว คุณถึงจะโพสต์คลิปของตัวเองที่แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะใส่แฮชแท็กใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะแคปชั่นแฮชแท็กทุกอย่างใส่เรียบร้อยแล้ว คุณค่อยโพสต์ออกไป หลังจากที่คุณดูคลิปเพื่อนจบนะ หัวใจ กดหัวใจคอมเมนต์แชร์แล้วก็ repost ได้ repost บันทึกได้บันทึก หลังจากนั้นคุณก็ดูคลิปตัวเองที่เพิ่งปล่อยออกไป อย่าเพิ่งกดหัวใจดูจบประมาณ 3-5 จบ ค่อยกดหัวใจคอมเมนต์ค่อยแชร์ให้ตัวเอง และเวลาที่แชร์ตัวเองนะอันนี้ key แพงที่สุด คุณแชร์ตัวให้เพื่อนอ่ะ เวลาคุณแชร์คุณบอกเขาเลยกำลังสร้างตัวตนอยู่นะ คุณแชร์บอกเขาเลยว่าฉันกำลังสร้างตัวตนอยู่ ช่วยดูคลิปจบค่อยกดหัวใจคอมเมนต์แชร์ฉันด้วย เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะเพื่อน แล้วก็ปี้คำพูดนี้ให้ทุกคนที่กำลังเห็นคุณกำลังพัฒนาอยู่นะเสร็จแล้วคุณก็ฝึกพูดอย่างนี้แหละทุกคลิปวันละคลิป2คลิป3คลิป4คลิปถ้าวันละ5คลิปได้เนี่ยแปลว่าคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดการพูดของคุณก็จะดีขึ้นเป็น step นะหลังจากนั้นคุณโพสต์คลิปออกไปแล้วคุณทำกิจกรรมโพสต์คลิปเรียบร้อยแล้ว คุณก็มาดูคลิปเพื่อนอีกแล้วนะคะดูให้จบกดหัวใจคอมเมนต์แชร์อีกแล้วไปดูเพื่อนอีก15คลิปคนเก่า15คลิปคนใหม่แปลว่าเวลาถ้าคุณโพสต์คลิปวันละ4คลิปเนี่ยแปลว่าเช้าคุณต้องดูเพื่อน60คน30คนคนใหม่30คนคนเก่าใช่ไหมคะแล้วพอกลางวัน60ตอนเย็น60ตอนกลางคืน60แปลว่าวันหนึ่ง240คน5วัน 1,000 คน ง่ายๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆและแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนคุณคอมเมนต์กับเพื่อนๆดีๆ เพื่อนยังไงก็คอมเมนต์กลับมาอยู่แล้ว ขณะเดียวกันคุณต้องไปเข้าไลฟ์สดเพื่อนด้วยพอคุณแชร์โพสต์เรียบร้อยแล้วคุณไปเข้าไลฟ์สดของเพื่อน ไลฟ์สดเพื่อนที่เขาพูดแนวทางเดียวกับเราไปฟังครูโค้ชที่เขาพูดเรื่องของการสร้างตัวตนและรายได้ใน TikTok คุณก็ไปฟังแล้วเก็บข้อมูลเก็บเพื่อนในห้องด้วย ปฏิสัมพันธ์ ในห้องไลฟ์ก็คือเข้าไปแล้วสวัสดีทักทายผู้จัดเขาก่อนสวัสดีค่ะครูมิ้นแล้วก็ slash ชื่อเล่นทุกครั้งการ slash ชื่อเล่นคือการแจกนำบัตรนะคะนำบัตรนี้คุณแจกแล้วเพื่อนๆเห็นคุณในห้องทั้งหมดเลย หลังจากนั้นคุณก็ไปจิ้มโปรไฟล์เพื่อนนะเวลามันจะมีคนไลฟ์สดมันจะมีโปรไฟล์ขึ้นมาคุณจิ้มไปที่ไลฟ์สดนั้นแล้วก็โปรไฟล์นั้นแล้วก็สวัสดีค่ะคนนี้คนนั้นคุณสวัสดีไป หลังจากที่คุณสวัสดีทักทายเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว คุณสวัสดีทักทายเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวขอตรงนี้เขามีกำไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมขอดูไลฟ์สดของหนึ่งอ่ะอย่างนี้นะคะไลฟ์สดนี้ทุกคนเห็นไหมคะถ้าเราจะเข้าไปจิ้มเพื่อนเราเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เข้าไปตรงนี้เห็นไหมคะอ่ะสวัสดีก่อนเขาชื่ออะไร อ่ะสวัสดีโค้ชต้านะคะเนี่ยสวัสดีค่ะโค้ชต้าอย่างเงี้ยคุณไป add เขาถ้าคุณจะเพิ่มเขาคุณเพิ่มตรงนี้แล้วคุณก็สวัสดีเขาอย่างนี้นะคะคุณต้องบอกว่าสวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะเห็นไหมคะสวัสดีค่ะแล้วก็ชื่อเขาก่อนชื่อเขาก่อน โค้ชตานะโค้ชตา แล้วก็คุณก็ slash ชื่อเล่น แบบนี้นะคะ slash ชื่อเล่นของคุณเลยสมมติเป็นครูมิ้นก็ครูมิ้นเนาะอันนี้เป็นของน้องเจนก็เจนนี่อย่างเงี้ยนะคะให้เขารู้ว่าคุณกำลังสวัสดีทักทายเขาแล้วคุณก็โพสต์ออกไป เสร็จแล้วคุณก็เคาะใจไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่คุณเคาะใจ นะคะ คุณเคาะให้มันถึง สัก 300-400 ดวงต่อครั้งอะนะ แล้วคุณค่อยแชร์เนี่ยคุณเห็นไหมตรงนี้เป็นแชร์คุณแชร์ไปที่ไหนก็ได้จะแชร์ข้ามแพลตฟอร์มก็ได้หรือจะแชร์เข้ากลุ่มก็ได้ไหมแชร์แบบนี้ค่ะแชร์ครั้งละ1คนคนละ1ครั้งแชร์แบบนี้นะคะแล้วคุณก็จะแชร์ข้ามแพลตฟอร์มคุณแชร์ข้ามแพลตฟอร์มแบบนี้คุณจะแชร์อันไหนคุณจิ้มเข้าไปคุณแชร์เลยสมมติจะแชร์ให้คุณมิ้นก็แชร์เข้าไปที่คุณมิ้นนะคะ อ่ะเห็นไหมคุณก็จะแชร์คุณแชร์คุณมิ้นก็ได้นะแชร์เข้าไปในห้อง KOL ก็ได้อ่ะแชร์เสร็จแชร์แบบนี้เสร็จยังไงต่อคะเข้ามาที่เดิมเข้ามาค่ะเข้ามาแล้วก็เคาะใจให้เพื่อนต่อ นะคะอันนี้คือปฏิสัมพันธ์จริง ๆ เลยนะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อคุณก็เก็บเพื่อนในนี้ให้หมดทั้งหมดนะคะ ที่เป็นเพื่อนคุณที่อยู่ในนี้เห็นไหมเขาทักกลับมาละแสดงว่าเขาก็รู้กติกามารยาทของ TikTok อยู่ เสร็จแล้วคุณอยากจะให้ดอกไม้คุณเห็นไหมดอกไม้ที่เป็นดาวกระจายตอนนี้กำลังอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเทรนอยู่เลย คุณก็ให้ดาวกระจายไป ปิ้งปังเนี่ยแปลว่าคุณอ่ะชอบเขามากนะคะ คุณก็ให้เขาไปหนึ่งอันเนี่ยดูครบหรือยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆใช่ไหมคะสวัสดีผู้จัดแล้วสวัสดีไปทักเพื่อนแล้ว ส่งดอกไม้แล้วเคาะใจแล้ว แชร์แล้ว คุณทำอย่างเงี้ยวนไปในไลฟ์สดนะคะ วนไปทำไปสักพักนะคะ TikTok จะเปิดค่าการมองเห็นคุณแน่นอนค่ะอ่ะแล้วหลังจากที่คุณได้ตรงนี้มาแล้ว คุณก็เอาเพื่อนนะคะ เพื่อนที่คุณรับมาจากตรงไลฟ์สดเนี่ยก็คือเพื่อนใหม่ คุณก็ไปดูคลิปเขาวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ช่องของเขาว่าเขาอะช่องของเขาเป็นช่องอะไรนะคุณวิเคราะห์แล้วคุณดูว่าเขาอะเป็นแนวที่คุณชอบไหม เพราะถ้าคุณไปรับเพื่อนมาไม่ถูกแนวทางช่อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะ คุณจะต้องทนดูคลิป คุณจะต้องรู้สึกว่าโอ้ยมันไม่ถูกแนวเลยฉันต้องดูจนจบจริงเหรอ ถ้าอะไรที่เป็นลักษณะนั้นแนะนำว่าให้อย่าเพิ่งตามกันไปนะให้ไม่รับเพื่อนแบบนั้น รับคนที่คุยเรื่องเดียวกัน ภาษาเดียวกัน คุณจะได้คัดกรองเพื่อนตั้งแต่เริ่มเลยนะคุณจะรับเพื่อนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยทำไมต้องมีเพื่อนแฟนพันธุ์แท้ เพราะวันนี้การทำงานของ TikTok เขาเรียกว่าอัลกอริทึมของ TikTok เอาเป็นว่าคลิปหน้าแล้วกัน คุณตามมาดูคลิปหน้าคือการทำงานของ TikTok แล้วกันนะว่า เวลาเขาจ่ายยังไง เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้แล้วก็อัปโหลดละ และเราจะมาดูว่าวิธีการทำงานของ TikTok เขาทำยังไงนะเขานำส่งคลิปออกสู่เนี่ยยังไงขึ้นฟีดยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปฝากไว้กดหัวใจ คอมเมนต์แชร์คุณมินนะ หรือ repost ได้ repost หรือถ้าอยู่ใน TikTok อยู่ในเขาเรียกว่า YouTube สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ